นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
พลังดิน อินทรีย์ชีวภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังดิน อินทรีย์ชีวภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับพี่น้องชาวสวนทุเรียน สวนปาล์มที่มีปัญหาฟังทางนี้ ทุเรียนไม่โต ไม่แตก ไม่ตาย ไฟทอปเทอร่าไม่ทนแล้งปาล์มกระเทย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ไม่ติดดอกออกช่อ ออกลูกไม่สม่ำเสมอ ปาล์มทลายไม่ใหญ่ น้ำหนักไม่ดี สีไม่สวย พลังดินช่วยท่านได้ พลังดินคือธาตุอาหารจำเป็น ประกอบไปด้วยซิลิคอนจากลาวาภูเขาไฟช่วยปรับปรุงดิน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ฮิวมัส ซากพืชหมัก มูลค้างคาว ไบโอชา หินฟอสเฟต คุณภาพสูงจากประเทศอียิปต์ที่เท่าโพแทส โดโลไมต์ที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารรอง และอาหารเสริม เช่น โบรอน และอีกกว่า สี่สิบ ชนิด ยังมีจุลินทรีย์จากประเทศญี่ปุ่น ที่ช่วยเพิ่ม เอ็น พี เค และมีนวัตกรรม เอ็ม มาแทรกออน ที่มีอนุภาพขนาดเล็กระดับโมเลกุล ที่ช่วยซึมซับถึงระดับเซลล์ของพืช มีสูตรเม็ดดูแลทางราก และสูตรผงผสมน้ำดูแลทางใบ ช่วยป้องกันแมลง ส่วนประกอบเหล่านี้จะไปช่วยเติมเต็มให้กับทุเรียน ปาล์ม ยาง และผลผลิตอื่นๆทุกชนิดที่ขาดธาตุอาหารได้เป็นอย่างดีจะช่วยให้ทุเรียนทนแล้งได้ดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ผลสวย มีน้ำหนัก รสชาติดี ปาล์มติดผลดก ทลายใหญ่ขึ้น น้ำหนักดี สีสวย ยางพารา แก้ปัญหายางตายนิ่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงเชื่อมั่นในดิน และเชื่อในพลังดินของเรา พลังดิน อินทรีย์ชีวภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์